เฮ้ยแม็กเข้ามายัง
พอแล้วฟาร์มอยู่
ฟาร์มอยู่เฉยปาร์ตี้ไป
กดมันปาร์ตี้ไงอะ
แป๊บนึงเราแป๊บ โอ้โห ข้าวตายเกิดที่เดิมไอ้เหี้ย
แจ๋วเลย มึงอยู่ไหนวะไกลมากเหรอกูได้ฆ่าตัวตาย
ไกล รออีกรอบนึง มันเกิดห้าวิไว้อยู่ เอ้ยเกิดใกล้ละไอ้เหี้ยแม่งมึงลงมาเมืองเบเซโนดิ เบเซเซ เบเบเบเลซิโนมาดิ
อ๋อเออได้ได้แบบ
แล้วของ drop drop น้อยเลยไอ้เหี้ย เอ๊ะมึงใช้ heat pack ดิ heat pack ในตัว
ยังไงอะ กูเอาถือที่มือน่ะ
มึงก็กดคลิกซ้ายทีนึงแล้วมึงก็แล้วก็ใส่ไว้ในตัวแค่นั้นอ่ะมันทำความเย็นเอ้ยทำความร้อน
อ๋อ
ไม่กูบักอยู่กับความอดอยากอะต้องมาสู้กับความความหนาวอีกไอ้เหี้ย กูวิ่งหลงทิศแล้วน่ะ กูไม่รู้ว่าทิศไหนเป็นทิศไหน กูกูจำ map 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 นี้ไม่ได้ไอ้เหี้ย map แม่งแม่งเป็นแบบไม่มีต้นไม้แล้ว แม่งเป็นหิมะกูกูไม่รู้อ่ะมันเป็นเป็น map map เดิมนะเลยแค่มีหิมะเฉย
อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ยกูวิ่งผิดทาง
มึงหาเปลี่ยนเสื้อยังอ่ะมึงหนาวตายนะเลยกด heat pack ไปอะ
อืมกูพยายามหาอยู่ โอ้ยโหเจอปืนวะเดี๋ยวไม่เจอแม็ก
ถึงแล้ววะ
ปืนกะโหลกไอ้เหี้ยจุดสามแปด
สามแปดที่อะไรวะสามแปดศูนย์อะ
อืม
มาคาล้อมานะ
เออไม่มีแม็กไม่มีเหี้ยอะไรเอาไปขู่ได้อย่างเดียว
นี่มันหนาวจัดเลยวะ
มันอยู่นานป่าวะไอแอนเนี่ยฮีเตอร์เนี่ย
มันก็ไม่นานเท่าไหร่หรอก พักหนึ่งอะ สี่สิบคนระวังโดนตีนด้วย
วูบอะเดินเดินอยู่วูบ
มันวิ่งถึงไหนแล้วน่ะ
กำลังจะถึงแล้วมาอันนี้ละใกล้ละ เอ้ย เจอคนว่ะ มึงวะน่ะ
ไม่ใช่กู
กูใส่หมวกสีฟ้า
ไม่ใช่กูกูอยู่ในเมือง
แม่มึงใครไว้สัตว์มาเด้
อยู่ยุ่งกับมันไอ้เหี้ยตายไอ้สัตว์
มันอยู่ข้างหน้ากูเนี่ยมันอยู่ทางวิ่งเข้าผ่านเมืองกูเนี่ย
เมืองไหนมันมีปืนไหมไอ้เหี้ย
เฟนเฟนกายเฟน
บอก be friendly be friendly
เฮ้ย เฮ้ย
มีดจ้วงเลยไอ้เหี้ย
ไอสัตว์ไม่มีปืนไอ้เหี้ย ห่วยเอ้ย ไอ้เหี้ย เกิดไหนวะเนี่ย
ไปเกิด ไปเกิดไหนละ
โอ้โหมันเกิดข้างล่างเลยทีนี้ ไม่เป็นไร เกิดเกิด
ตาย
เกิดอีกฝั่งหนึ่งอะวิ่งอีกวิ่งฝั่งอีกอีกอีกหน่อยหนึ่ง
อยู่เมืองไหน
อ่า อยู่ตรงนี้นะ S O L N E อ่ะเห็นปะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยมึงชาติหมาจัด วิ่งขึ้นมาเลย มาเจอเราจะปาร์ตี้กันไอ้เหี้ย กูบอกเลยโอ้
กูทำกันมันยืนมันยืนอยู่ข้างหน้าเลยกูล็อกหลบแม่งวิ่งตามกู
ปืนเหี้ยยิงวะ
น่าจะปืนพกกับกูไม่รู้อะไรน่าจะจุดสามแปดศูนย์นะมั้งแต่เม็ดเดียวเองน่าจะหัว
ยิงหัวเม็ดเดียว
อืม ไอ้กูมีแต่มีดอ่ะ หวยมันวิ่งเข้ามากูจะมีดฟันแม่งด้วย โอ้ยโอ้โหกูเจอลูกโม่ว่ะ
เฮ้ยเอาลูกโม่เหรอขอเถอะ
เออ จะไปถึงมือมึงแล้วว่ะ
เดี๋ยวกูวิ่งไปหาเลย แม่งจะมืดแล้วด้วยกูอยากได้ปืนนั้นน่ะ
เออมันจะมืดแล้ว
กูก็กูรู้สึกรู้สึกว่าจะตัวเองจะโดนอีกแล้ว ลูกซองก็ไม่มีให้กูสักลูกไอ้เหี้ย
มีอยู่เม็ดนึงว่ะ
ใช่เหรอ
เออ
เมืองหน้านะ
หืม
มึงเมืองที่มึงอยู่อะ
ไม่ใช่แบบกูหมายถึงปืนนึงปืนอ่ะมันมีลูกอยู่เม็ดนึง
ป้องกันตัว เจอสูงสองแล้วไอ้เหี้ย ได้
เอ้ยกูเจอสองกระบอกเลยวะลูกโม่
เฮ้ยเก็บมาให้กูบอกนึงมีลูก อุ่นใจแล้วกู
สบายละ เมื่อกูเหมือนยังไม่มีใครมาฟาร์มเลยมั้งเนี่ย
ดีแล้วไอ้เหี้ย
อืมเอ้ยกูเจอคนเหรอ
เหี้ยแล้วมึง
ตายไปเด็กครับ
เฮ้ยใช่ปะเนี่ย
เออ
นัดเดียวอ่ะ
พัดเตียวนั้นมันหมดแล้วด้วย
โดนตรงไหนวะนัดเดียว
กระบาลเลย ไอ้ที่กูวิ่งอยู่ข้างหลังมันมันอยู่ข้างหน้ากู
อ๋อเด็กไม่รู้เรื่อง
เออเด็กน้อยเด็ก
ไม่มีอะไรละ
อ๋อกูติดบั๊กเคี้ยเนี่ย
เฮ้ยกุญแจมือคำดับเหี้ยตรงนี้เนี่ย เก็บไว้ดีกว่าเผื่อเจอเผื่อเจอคน
กูมีเชือก กูมีเชือกอะ
น้ำไส้แล้วกูเริ่มออกอาการ เฮ้ย เจ็บหายแล้ว กูเริ่มไอแล้วไอ้แม็ก หิวน้ำจัดคอแห้งอาการไหนเนี่ย
มันต้องกินให้มันอ้วกออกมาเปล่า
บ้าว่ะไอ้เหี้ยเขาแก้แพทแก้บั๊กกันตั้งนานโอ้ ไอ้ที่ถุงมือกูมันสกปรกไอ้สัตว์เอ้ยกูแดกน้ำถุงมือสกปรกเหรอวะ
อ๋อ เรียบร้อยเลย
เหงื่อต้องถอดถุงมือก่อนด้วย อนามัยจัดไอ้ที่เกมเหี้ยนี่
<laughs> กูว่าแมสแมสแมสมันช่วยนะ
ช่วย
น่าช่วยการติดเชื้อป่ะ
มึงใส่โม่งก็ช่วยเหมือนกันอะ
อืมสดกันแหลก
ตอนนั้นก่อนมันจะขึ้นรูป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 ท้อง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 แบบท้องจะระเบิดอะ แล้วค่อยพอ ไอ้ที่สายตาเริ่มพร่ามัวยึดแม่แล้ว พอแล้วกู
ขออีกทีนึงพอพอละ
แดกเยอะไปก็ไม่ดีแดกน้อยไปก็ไม่ดี
เออ แดกแดกเยอะไปอ้วกแตกหาใหม่แดกอีก อ้วกอีก
เฮ้ยกูหายาจากไหนเนี่ย ข้างหน้ามึงมึงอะไรวะ ดูก่อน เดี๋ยววิ่งอ้วกอะ มาก่อน สองกิโลอ่ะโอ้โหย
โอ้โห อ้วกแตกเลยนะ
กูมีหาปองอยู่มาเอาเลย ของสุดท้ายละ
มึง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 เปิดแล้วแบ่งแบ่งแบ่งไงแบ่งไง
เข้ามา
กูแค่เดี๋ยวเดินหานี่ก็พอละ
ไม่รู้ว่าเป็นยี่ห้ออะไรด้วยแดกก่อนแล้วค่อยมาให้กู แดกไปแดกไปเกินครึ่งหน่อยอ่ะ นี่เจอ repeater วะ
โอ้โหติดเชื้อแดกติดเชื้อเลยกู ติดเช
กูถึงบอกให้มึงให้มึงให้มึงเปิดเอง
ื้อ
ขึ้นไป survey ดูก่อนว่าหรือไปโรงพยาบาลก่อนเลย
กูไงก็ได้ ขึ้นขึ้นไปเป็นโรงพยาบาลอะไรก็ได้มั้ง
อีแก่
เดินต่อ
ตอนนี้มันยิงกันเยอะจังวะ โอ้โหมีแต่สายน้ำเกลือเหี้ยมึง ไม่เอาถุงน้ำเกลือเก็บไว้เอามึงหักคาถุงน้ำเกลือเองมาไหม
ครับไงวะถุงเกลือ
มาดูดิตรงกุยไปไหนแล้ววะ
ไอ้เหี้ยไปตรงผีตีผีอ่ะ
ต้องไปหาผีทำเหี้ยอะไร
โอ้ยผมเจออาหารพอดี ลาปาก ครับไงวะ
มึงใช้อันนี้กับอันเนี้ยเนี่ยสองอันแล้วก็แล้วก็ผสมกัน เอ๊ะไม่มี
ถือนี้บนมือแล้วก็เอานี้มาใส่
ไม่มียาเหี้ยอะไรให้กูเลย
เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
มึงคาบยังไง
ครับแล้ว
อุ้ยเจอคน แม็กเจอคน
กูกำลังไป
กูยิงมันโดนนัดนึงแม็กกูดับ
อยู่ไงวะ
อยู่ตรงไหนมามาดูมามามาปั๊มกูก่อนดิ กูตื่นละมาอยู่ข้างหน้ามาอยู่ข้างหน้ามาอยู่ตรงรถอยู่ตรงรถอยู่ตรงรถ
มันเตือนมันเตือนมันเตือน
อัดเลยชาร์จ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 เลย
เชี่ยผี
มันตาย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 มันโดนกูโดนกูมันโดนกู
เอ้ยเอาเคลียร์ผีก่อนเคลียร์ผีก่อน
มึงอะมึงหาที่หลบเลย
อ๋อบุก
หาที่หลบหาที่หลบหาที่หลบก่อน ซอมบี้เยอะซอมบี้เยอะหาหาเคสซอมบี้ก่อนมันตายแล้ว โอ้ยเมื่อกี้ไอสัตว์วัดกันเลยกูน่ายิงโดนหัวมันหรืออะไรอย่างเงี้ยทนายเม็ดเดียวไอ้แม็ก
อืม
คิดเอาแล้วกัน
กูเห็นมึงล้มอ่ะหลับเลยเมื่อกี้
ก็แลกกันไงแบบว่า love shot อะช็อตแบบว่าต่างคนต่างยิงกันอะ
โอ้โหเฮียมันอยู่กับกูมาเลยซอมบี้เนี่ย
เดี๋ยวด้วยกูแดกก่อนกูจะตาย ขอให้มึงมีวิตามินเถอะไอ้ที่ตัวเนี้ย
<laughs>
อ๋อแม่งแม่งกลายเป็นกล่องเลยเหี้ยไม่ต้องซ้ำศพเลย
เออกลายเป็นกล่องเลยอะไม่แบบหลับอ่ะ อุ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยนัดเดียว
กูตีผีอยู่ไอ้สัตว์เอ้ย
ข้างในด้วย